นะครับคุณต่ายนะฮะคุณต่ายก็บอกว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ใช้ jcoffee มาอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับคุณรสรินมิตรอุดมนะฮะคุณต่ายเธอเองก็มีอาชีพที่เรียกว่ามีร้านขายของนี่แหละนะฮะผมเชื่อว่าเธอก็น่าจะพบเจอสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรมากมายเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับและยิ่งเป็นพวกชงดื่มเนี่ยผมว่าเธอต้องพบบ่อยแต่เธอเลือก jcoffee ครับแล้วเธอก็ใช้ jcoffee อย่างประจำด้วยที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวถ้าท่านรู้ว่าเธอดื่ม jcoffee วันละกี่ซองท่านจะตกใจเพราะว่าผม ได้ยินเธอพูดแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ดื่ม jcoffee หรือว่าดื่มน้ำ <laughs> คุณต่ายสวัสดีครับคุณต่าย
สวัสดีค่ะคุณเทียน
โอ้โหนะฮะนี่ก็เป็น Product Lover ตัว jcoffee อีกท่านหนึ่งที่จะมีโอกาสได้ร่วมแบ่งปันในวันนี้ background ด้านหลังคุณต่ายมองไกลๆเนี่ยคือ jcoffee ใช่ไหมครับไอถุงฟ้าๆนั่นน่ะ
ใช่ค่ะคุณเทียน
ใช่ไหมฮะไม่น้อยหน้าคูเปิลเลยนะครับเพราะว่าท่านแรกเนี่ยโอ้โหประเดิมชุดใหญ่ของเราก็มีเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณต่ายต้องแจ้งเพื่อนๆหน่อยว่าจริงๆแล้วในอาชีพของคุณต่ายเนี่ยมันก็จะเปิดร้านขายของด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ต่ายเปิดร้านขายของเป็นขายส่งสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะต้องเปิดร้านตั้งแต่ตี 3เลยค่ะคุณเทียนค่ะ
โอเคแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมีของหลายประเภทก็ตามแต่ว่าคุณต่ายก็มีโอกาสได้ใช้สินค้าของเจอเนสแล้วก็เป็นตัว
ค่ะ
jcoffee ตัวหนึ่งเนี่ยที่ใช้อย่างสม่ำเสมอทีนี้เราได้ฟังคุณหมอนกเมื่อสักครู่นี้นะคุณต่ายเนาะท่านก็ได้พูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้าไว้น่าสนใจทีนี้ในภาพของเราเนี่ย ต้องถามคุณต่ายกันว่าการรู้จัก jcoffee เนี่ยนะครับหรือว่าการเริ่มต้นในการใช้มาเนี่ยมันยาวนานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋อต่ายทาน jcoffee มาได้ปีเศษๆแล้วค่ะคุณเทียนค่ะแล้วก็ พอทานได้ผลก็เริ่มมาทำธุรกิจกับ jcoffee เลยค่ะ
ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วไหมครับ
ค่ะปกตินะคะต่ายก็เป็น นักต้องอาศัยกาแฟนะคะคุณเทียนคือว่าต่ายต้องทำให้ร่างกายต่าย กระฉับกระเฉงแล้วก็ แบบไม่ง่วงอะค่ะเพราะว่าต่ายต้องตื่นตั้งแต่ตี 3มาเปิดร้านเลยต่ายจะทานกาแฟถึงวันละ 2 3บางวันก็4แก้วแต่ผลที่ตามมานะคะคุณเทียนมันทำให้กาแฟพวกนั้นนะคะทำให้ใจสั่นแล้วก็แบบนอนไม่หลับค่ะแล้วก็เป็นแบบ สุขภาพไม่ดีค่ะสมองคือคิดอะไรก็ไม่ค่อยออกอะค่ะคุณเทียนแต่ก็โชคดีนะคะที่ต่ายได้มีโอกาสได้มาเจอ jcoffee อะค่ะคุณเทียนต่ายก็ ดื่มปกติวันละ3แก้ว4แก้วก็มีค่ะคุณเทียนเพราะว่าเริ่มแก้วแรกก็ตั้งแต่ตี 3เลยเนาะแต่ผลที่ตามมามันก็คือว่า ต่ายไม่มีอาการใจสั่นนะคะแถมยังหลับดีหลับสบายหลับลึกเลยค่ะคุณเทียนแล้วก็ ต่ายก็แบบ ปลื้มมันมากๆเลยเพราะว่า ดื่มต่อเนื่องไปนานๆอ่ะมันทำให้ต่ายอ่ะมีรูปร่างที่แบบว่าดีขึ้นค่ะคุณเทียน จากที่แบบว่าแต่ก่อนต่ายจะอ้วนมากเลยนะคะ พอดื่ม J Coffee แล้วสัดส่วนต่ายก็จะแบบเล็กลงแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าใจไม่สั่นไม่อะไรแล้วก็แถมนอนหลับสบายแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ แล้วทำให้ คนที่มาซื้อของอ่ะเดินเข้ามาในร้านเขาก็จะทักต่ายนะคะคุณเทียนว่า เฮ้ยแม่ค้าไปทำอะไรมาทำไมดูดีทำไมเด็กลงเด็กลงทุกวันอ่ะ ซึ่งมันก็เฮ้ยทำให้ตัวต่ายนะคะ รู้สึกแบบว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะคุณเทียนพอมีคนมาทักอย่างนั้นต่ายก็เกิดความมั่นใจแล้วก็แบบ สามารถ เอาไปสร้างธุรกิจได้คือการที่ต่ายได้มีโอกาสได้แนะนำวิธีกินวิธีใช้ J Coffee ของต่ายให้กับ ลูกค้าให้กับคนทั่วไปนะคะเพราะว่ามันทำให้ต่ายมั่นใจตรงที่เขาทักต่ายว่า ไอ้สวยและหน้าเด็กนี่แหละค่ะคุณเทียนแล้วก็เดี๋ยว ขอเวลากิน J Coffee แป๊บนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นเวลาแก้วที่สองของต่ายมาก
โอ้โห <laughs> โอ้นี่เหมือนคูเปิ้ลเมื่อกี้เลยนะฮะคือมาชงยั่วๆแล้วก็ดื่มโดยที่ไม่สนใจเลยผมเลย
ค่ะคุณเทียน
<laughs> ตามสบายครับตามสบาย ผมเข้าใจสิ่งที่คุณต่ายพูดมากๆว่าเวลาเราใช้สินค้าไปเนี่ย
เดี๋ยวผิดเวลาค่ะคุณเทียน ค่ะ
เข้าใจเลยว่าเวลาใช้สินค้าแล้วมันเกิดผลลัพธ์แล้วมันเห็นผลชัดเนี่ยเวลาคนมาทักเราเนี่ยมันสร้างความมั่นใจกับเรานะแล้วก็ด้วยอาชีพของคุณต่ายเนี่ยต้องมีหน้าร้านต้องเปิดร้านเนี่ยบางครั้งเวลามันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมฮะมันต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องอยู่ตลอดทั้งวันอะไรพวกนี้ทีนี้ผมขอไปโฟกัสประเด็นที่เราดื่มวันละหลายๆซองหน่อยนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมการดื่มกาแฟของคุณต่ายเนี่ยเท่าที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยเราก็เป็นคนที่ดื่มกาแฟมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่เผอิญไอ้เก่าก่อนหน้านี้ที่เราดื่มของที่ไม่ใช่เจอเนสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอาการอะไรมีอาการหรือแบบส่งผลที่ไม่เหมือนตัว J Coffee ใช่ไหมครับ ช่วยยืนยันกับผมและเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่หน่อยว่าการดื่ม
ค่ะ
J Coffee ในปริมาณที่วันหนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ซองเดียวอาจจะ2 3 หรือ 4เนี่ย มันนอกจากไม่มีโทษแล้วเนี่ยมันกลายเป็นส่งผลให้เราแบบมีสุขภาพมีผิวพรรณแล้วก็ร่างกายที่ดีขึ้นด้วยช่วยตอกย้ำตรงนี้ผมอีกรอบนึง
อ๋อ ค่ะ ไอสิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คือ หน้าเขาจะเด็กลงใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้ผิวขาวแล้วก็ผิวใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณเทียน
อืม
อายุ40 ปีแล้วความกระชับมันบางคนเขาก็จะหย่อนคล้อยเนาะแต่ว่าของต่ายเนี่ยยังกระชับดีคือต่ายจะชอบทานอ่ะก่อนอาหารเนาะมันจะทำให้อิ่มแต่แล้วถ้าเวลาเราได้ออกกำลังกายแล้วทานก่อนออกกำลังกายนะคะคุณเทียนมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยเลยค่ะ ทานต่อเนื่องไปแล้วมันก็จะดีสุขภาพดีหลับสบายขนาดทานวันละ 3-4 แก้วอ่ะยังไม่มีผลอะไรเลยค่ะมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะคุณเทียนค่ะ
อืมแล้วก็ด้วย
แล้วผิวที่เป็นกระอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียบเนียนขึ้นเลยนะคะคุณเทียน
ครับ แสดงว่าคุณต่ายได้ครบหมดเลยแหละผมฟังดูแล้วนะสุขภาพความก็เรียกว่ากระฉับกระเฉงผิวพรรณที่ดีแล้วก็ได้ความมั่นใจนะเวลาที่ใครมาทักเรานะครับก็ให้คุณต่ายทิ้งท้ายฝากบอกเพื่อนๆหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่มีโปรโมชั่น jcoffee ใช่ไหมครับที่บริษัทมีการมอบให้อะไรเงี้ยผมเชื่อว่าคุณต่ายจับจองทุกครั้งแหละนะครับ บอกเพื่อนๆหน่อยว่าคนที่ยังไม่ทาน
วันนี้ คนนี้จองไปแล้ว 3 ชุดค่ะคุณเทียน
jcoffee คนที่ยังไม่ทาน jcoffee เนี่ยมันควรจะต้องเริ่มทานจากซองแรกแล้วคุณจะติดใจแน่นอนเลยช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
ค่ะอยากฝากบอกกับเพื่อนๆนะคะที่แบบว่า เป็นคอกาแฟหรือว่าไม่ชอบทานกาแฟเลยแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะได้มาดื่ม jcoffee นะคะ เพื่อนๆจะติดใจเลยค่ะเพราะว่า มันหอมมันไม่มีข้อเสียเลยค่ะข้อเสียมันก็แบบว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นคือกินบ่อยมันก็เปลืองมันก็หมดเร็วแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> ข้อเสียข้อเดียวที่เหลือคือดีหมด
ค่ะ
ได้เลยได้เลยขอบคุณมากครับคุณต่ายครับที่มาแบ่งปันเรื่อง jcoffee ในวันนี้นะครับเพราะว่าผมว่าการดื่มกาแฟบางคนนั้นอาจจะเกรงว่าการดื่มในปริมาณมากอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพหรือเปล่าแต่ว่าคุณต่ายตอกย้ำแล้วว่าไม่มีปัญหาสำหรับตัว jcoffee เลยขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณรสรินทร์มิตรอุดมหรือว่าคุณต่ายของเรานะฮะมีโอกาสเจอกันในงานต่างๆนะครับคุณต่ายขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ